สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษครับดวงชะตาครึ่งเดือนหลัง 16 ถึง 31 ตุลาคม 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับและคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออนะครับประสะภัยนะชื่ออาจจะ จำยากอ่านยากสักนิดนึงนะครับแต่เป็นยาที่ดีมากๆนะครับตำรับยาประสะไพยาสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติเป็นตำรับที่มีความปลอดภัยมีงานวิจัยรับรองครับ แก้อะไรบ้างสรรพคุณอาการบรรเทา ปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอหรือมาน้อยกว่าปกติขับน้ำคาวปลาในหญิงหลังคลอดบุตรนะครับ เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนขับลมช่วยให้เลือดลมหมุนเวียนจริงๆสุภาพบุรุษก็สามารถทานได้เกี่ยวกับเรื่องเลือดลมเกี่ยวกับ ระบายความร้อนขับลมต่างๆนะครับ คุณภาพ เทียบเคียงยาแผนปัจจุบันครับที่หลายท่านเนี่ย เรียกว่าใช้กันอยู่นะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะแต่เนี่ยสามารถ ใช้แทนได้เพราะว่าเป็นยาสมุนไพรนะครับไม่มีอาการผลข้างเคียงนะเช่นปวดหัว อาเจียนวิงเวียนศีรษะนะครับก็ ลองพิจารณาดูประสะไพรนะครับเป็นยาสมุนไพรโบราณเลยทีเดียวนะครับหาซื้อง่ายครับขาวละออช็อปขาวละออลาซามอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลขาวละออ add ไลน์ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊กขาวละออ .com เว็บไซต์อย่างเป็นทางการอ่ะชาวลัคนาราศีเมษนะครึ่งเดือนหลังดวงพลิกผันเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าทิศทางนะมันมีเรื่องทั้งเรื่องดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ ที่ชัดเจนเลยนะครับ ดาวมากองกันอยู่ในเรือนปัตตนินะครับเผอิญพระจันทร์เนี่ย อันเนี้ย เราจะเอาไฮไลท์เลยเพราะจริงๆแล้ววันที่31ตุลาพระจันทร์จะอยู่ที่ราศีมังกรแล้วนะครับแต่ว่าวันที่25 26นะจริงๆอ่ะมันกินเวลาเกือบ4วันนะแต่ถ้านับชั่วโมงจริงๆอ่ะมันก็ประมาณ 2-3 วันเท่านั้นนะครับพระจันทร์เนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยนะในวันที่24นะครับคืน24เช้า25นะประมาณตีหนึ่งนะตีหนึ่ง 24 นาทีของคืนวันที่24เช้าวันที่25นะครับ และอยู่ยาวจนถึง 7 โมงเช้าวันที่27นะพระจันทร์อยู่ตรงนี้นานเพราะว่าราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่กว้างนะครับ นั้นก็จะอยู่เรียกว่ากินเวลาชั่วโมงนานนะแต่กำหนดก็ประมาณ2วันครึ่งนะครับฉะนั้น พระจันทร์ พระอาทิตย์พระราหู เกิดอะไรขึ้นครับ นะ อ่ะก่อนอื่นเรามารายงานดวงที่เขาเรียกว่าดาวย้ายก่อน พระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลวันที่18นะครับ 10:30 10:32 ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุล21 ตุลาไล่มาเลยนะครับ ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีตุล23 ตุลาเนี่ย คือการที่เขาดาวย้ายไล่ๆกันแบบเนี้ย18 21 23เนี่ย เห็นไหม เห็นเส้นองศาไหม อยู่ใกล้กัน เนี่ยมันทำให้ดาวพุธและดาวศุกร์ดับ นะครับเนี่ยเพราะว่าพระอาทิตย์บังไปหมดเลยนะครับแสงของดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยถูกพระอาทิตย์ ดับเพราะเป็นดาวพระเคราะห์วงในด้วยกันนะครับทีนี้ดับ ยังไม่พอนะครับดับยังไม่พอ วันที่25นะทางการเนี่ยถือว่าเป็นวันที่25แล้วแต่มันเป็น ตีหนึ่งของคืนวันที่24ต่อวันที่25ฉะนั้น พระจันทร์ย้ายเข้ามาที่อาณาเขตราศีตุลนะครับฉะนั้นเกิด สุริยุปราคา นะสุริยุปราคา พระจันทร์บังดวงอาทิตย์ เนี่ยฮะลัคนาเห็นไหมลัคนาของชาวลัคนาราศีเมษ แสงอาทิตย์เล็งเนี่ยจริงๆถือว่าดีนะแต่เผอิญพระจันทร์เนี่ยโคจรเข้ามาด้วยแล้วมีพระราหูลอยอยู่ตรงนี้ ถือว่าเป็นเส้นเงาคราดครับฉะนั้นก็จะเกิดสุริยุปราคาขึ้นนะครับเกิดสุริยุปราคาขึ้นแต่ว่า เขาเรียกว่ามันไม่ได้เห็นในประเทศไทยอ่ะ นะครับก็ ถือว่าในดวงชะตาเนี่ยมันก็เป็นคราดที่ไม่ดีฉะนั้น3วันอันตรายครับ25 26 27นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะ เรียกว่าโดนเต็มครับนะถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักในการเกิดคราดครั้งนี้นะเพราะว่าราหูเนี่ยทับลัคนาท่านอยู่ อาทิตย์กับจันทร์เล็งเข้ามาสู่ลัคนาก็เจอแนวราหูเข้าไปก็เกิด สุริยุปราคาเห็นไหมสุริยุปราคา ทีนี้จะดูยังไงสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาก็ดูง่ายๆถ้าพระจันทร์อยู่กับพระอาทิตย์เนี่ย สุริยุปราคาถ้าพระจันทร์เล็งดวงอาทิตย์เนี่ยจันทรุปราคานะอันนี้จันทร์ดับ ถ้าจันทร์ดับก็เท่ากับสุริยุปราคาครับถ้าจันทร์เพ็ญก็จะจันทรุปราคาง่ายๆเองนะครับอ่ะทีนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ เรื่องการติดต่อการสื่อสารรวมทั้งเรื่อง คู่ครองคนรัก ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเกิดคลาดแต่มันแค่3วัน นะมันแค่3วันเท่านั้นฉะนั้น ประคับประคองนั้นการคิดการพูดหรือ การที่ท่านจะทำอะไร ในเรื่องสำคัญ ก็เว้นว่างไปก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษอันเนี้ยจริงๆแล้ว เวลาเกิด อุปคราสนะอุปราคาเนี่ยนะ โดยทั่วไปก็จะไม่ให้ฤกษ์มงคลกันอยู่แล้วนะ3 วันเนี่ยแต่จริงๆแล้วการให้ฤกษ์มงคลเนี่ย ต้องแยกไปเลยนะช่วงเกิดคราสพูดง่ายๆปลายเดือนตุลาไปจนถึงประมาณครึ่งเดือนพฤศจิกาเนี่ยครึ่งเดือนแรกเนี่ย ตรงเนี้ยก็ถือว่าหาฤกษ์มงคลยากครับ นะหาฤกษ์เพราะว่ามันติดแนวคราสทั้งหมด นะถึงแม้ว่า ดาวที่จะย้ายไปแล้วเนี่ยดาวที่จะย้ายไปก็จริงนะแต่ก็ยังเขาเรียกว่ามันยังอยู่ในจุดที่เป็นแนวคราสประมาณวันที่ ต้องเลยวันที่10พฤศจิกาไปซะก่อนประมาณนะนั่นน่ะถึงจะแบบ พ้นระยะที่มัน เลิก ที่ดีขึ้นมานะครับฉะนั้นตรงจุดนี้ชาวลัคนาราศีเมษนะลัคนาราศีเมษ ก็3 วันอันตรายอย่างที่บอก อย่าคิดทำการใหญ่ในช่วงนั้น ทำอะไรเว้นวรรคเว้นอะไรไปก่อนนะครับดูท่าทีดูท่าทาง แล้วค่อยเริ่มใหม่ในเดือนพฤศจิกายน นะครับเพราะจริงๆแนวคราดเนี่ยมันโดนลัคนาราศีท่านแบบเต็มๆนะครับ แล้วลัคนาราศีท่าน ลัคนาราศีเดียวกับดวงเมือง ติดตามกันแล้วกันหลังวันที่16ตุลาเนี่ยช่วงปลายเดือนตุลามันจะมีเหตุอะไรให้มันวุ่นวายในบ้านเมืองด้วยนะครับอันนี้เพราะว่าลัคนาราศีเมษเนี่ยเป็นลัคนาราศีดวงเมือง นั้นตัวท่านเองก็อย่างที่บอก safe ไว้ อย่าเพิ่งไปคิดทำอะไรที่บางทีเข้าใจนะว่าโอกาสหรือทิศทางอะไรเนี่ยมันกำลังมานะเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยดาวอังคารเนี่ยเข้าสู่ธาตุลม มันมีลักษณะของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการอะไรต่างๆนานานะครับ ก็ค่อยๆคิดค่อยๆเจรจานะโดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคู่ นะครับเรื่องคู่ครองเรื่องคนรัก คือถ้าเกิดใครมีคู่ตอนนี้ ถ้าจะแต่งงานในช่วงนี้ ต้องเลี่ยงไปก่อนเลยนะ <laughs> รอให้ปลายเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาก่อนนะมันถึงจะโอเค นะครับนะโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมษนะ อันเนี้ยใครมีแพลนเรื่อง วางงานแต่งอะไรคือ ไม่รู้นะว่าโหรสำนักไหนจะให้เลิกแต่งงานท่านในช่วงนี้นะแต่นี้ผมขอบอกเลยว่าแหม เสี่ยงเหลือเกินนะครับ รวมทั้งการร่วมหุ้นร่วมทุนเรื่องอะไรต่างๆนานาด้วยนี่ต้องระวัง นะครับแหมปกติจะทายดีๆนะ มาวันนี้จัดเต็มนะเพราะว่าเอาลัคนาราศีเมษอย่างที่บอกอะมันครบสูตรนะแล้วดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยก็ดับ จริงๆแล้วดาวพุธดาวศุกร์มันก็ช่วยได้อยู่เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตร นะเรื่องการเงินน่ะจะไม่มีปัญหาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ แต่เรื่องคู่นะถึงแม้ว่าดาวศุกร์ดาวคู่ครองจะเป็นเกษตรทิบดีก็จริง แต่ก็อยู่ในอาณาเขตที่ไม่ส่องแสง ถูกแสงอาทิตย์บัง นะและถูกแสงอาทิตย์บังยังไม่พอก็โดนแนวคราดกับเขาไปด้วยครับ นะโดนแนวคราดกับเขาไปด้วย ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเอาง่ายๆเซฟ ทุกอย่างยังดำเนินไปได้ด้วยดีนะทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องเงิน นะทั้งเรื่องความคิดความเจริญก้าวหน้าหรืออะไรก็ตามยังไปได้ปกติครับไม่ต้องตกใจ เพียงแต่ว่าในช่วงที่เกิดคราด นะในช่วงที่เกิดคราด ก็เขาเรียกว่าหลังวันออกพรรษา นะหลังวันออกพรรษาเลยออกพรรษาในวันที่10ตุลาถูกไหมก็แหมใครที่มีความเชื่อใครที่มีความเขาเรียกว่า สนใจในเรื่องของการทำบุญตามประเพณีอยู่แล้วเนี่ยนะก็ ทำตุนไว้หน่อยนะทำตุนทำอะไรไว้หน่อยนะเรื่องบุญเรื่องออกพรรษาอะไรเงี้ยนะ และ ที่ควรจะต้องระวังที่สุดก็คือ24ตั้งแต่24เลยจริงๆอ่ะ พระจันทร์เขาย้ายเข้ามาวันที่24ตอน คือมันตีหนึ่งของวันที่25แต่มันเป็นคืนวันที่24เราก็เผื่อเหลือเผื่อขาด24ไปจนถึง27นะ28ค่อยว่ากัน นะ28รอให้ดาวพระจันทร์เนี่ยย้ายไปให้มัน โอเคก่อน28 29พูดง่ายอ่ะครึ่งหลังเดือนตุลาเนี่ย นะ ทำอะไรที่สำคัญในชีวิตท่านต้องคิดให้รอบคอบ นะผมไม่ได้เตือนเรื่องอื่นหรอกเรื่องอื่นมันดำเนินไปปกติครับ นะเรื่องอื่นดำเนินไปปกติ แต่ครั้งเนี้ยเขาเรียกว่าแนวคราดมาประชุมกันครบนะพุธศุกร์ก็ดับช่วยไม่ได้ นี่ อาทิตย์ จันทร์เนี่ยราหูเล็งกันเนี่ยแน่นอนครับเกิดสุริยุปราคานะครับมันเกิดกลางวัน เกิดกลางวันด้วยเรื่องของเรื่องนะครับฉะนั้นคิดอ่านทำอะไรนะเป็นช่วงเวลาที่เราทำงานที่เราคิดอ่านอะไรต่างๆนานา3วันนี้ก็ระวังไว้หน่อยนะครับ24ยาวถึง28นะแต่เกิดว่าในภาพรวมเนี่ย ก็ต้องดู ทีหน้าทีหลังไปจนถึงนู่นล่ะครับรอให้ถึงเดือนพฤศจิกาไปเลย รับรองว่าจะปลอดภัยจากแนวคราดไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะที่พูดมาไว้ทั้งหมดนะมันเป็นเรื่องของหลักการทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์ นะครับถ้าเราคิดดีทำดี นะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะสิ่งต่างๆร้ายๆอะไรก็ตามมันก็ไม่สามารถกล้ำกลายได้ เพียงแต่ว่าเราเห็นมุมดาวแบบนี้ก็ต้องมาเตือนกันไว้ให้ชาวลัคนาราศีเมษได้ระมัดระวังนะแล้วก็ทำอะไรด้วยความรอบคอบจะได้ไม่เกิดเรื่องเกิดราวนะครับประมาณนี้เท่านั้นส่วนเรื่องอื่นอย่างที่บอกครับ ดวงของลัคนาราศีเมษเนี่ยดียาวอยู่แล้ว นะครับและเดี๋ยวปีหน้าคอยชมแล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ปี66ทั้งปีเนี่ยจะเป็นปีที่ดีมากนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับส่วนเรื่องที่เตือนก็ แล้วแต่ท่านพิจารณานะกันไว้ดีกว่าแก้เพราะว่าผมไม่ได้ บอกให้ท่านต้องไปทำพิธีต้องไปอะไรต่างๆนานาให้มันวุ่นวายนะคิดดีทำดีระมัดระวังทำอะไรให้รอบคอบการตัดสินใจครั้งสำคัญหรืออะไรก็ตาม ต้องไม่ประมาทครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับก็ ประมาณนี้สำหรับดวงชะตาในครึ่งเดือนหลังคือเรื่องอื่นมันดีอย่างที่บอกเรื่องเงินยังเดินหน้าเรื่องงานยังมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างยังโอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองผู้หลักผู้ใหญ่ยังสนับสนุนเพียงแต่ระมัดระวังสักนิดนึงในเรื่องของการเขาเรียกว่าเกิดเหตุเกิดอะไรที่มันอุบัติเหตุไม่คาดฝัน ทั้งนี้ทั้งนั้นทำอะไรด้วยความระมัดระวังขับรถขับลานะครับหรือตัดสินใจที่จะทำอะไรที่มันมีผลสำคัญต่อชีวิตต้องคิดให้รอบคอบครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในครึ่งเดือนหลัง 16-31 ตุลาคมก็ขอให้เรียกว่า สิ่งร้ายๆที่ดูไว้เนี่ยอย่าให้มันเกิดนะครับขอให้มัน เกิดแต่สิ่งที่ดีและขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนะมีความมั่นใจมั่นคงนะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทต่อไปนะครับแล้วยังไงก็ตามลัคนาราศีของท่านในปี 66 จะเป็นปีที่เด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีเมษครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับก็ขอขอบคุณชาวลัคนาราศีเมษขอให้โชคดีประสบผลสำเร็จทุกท่านครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ